เลิกเรียนแล้วพวกเธอเรากลับบ้านกันเถอะ เฮ้ย ในที่สุดก็เลิกเรียนสักที ฉันเนี่ยฟังอาจารย์สมศรีสอนจนฉันจะหลับแล้วเนี่ย
จริงด้วยจริงด้วย นี่นี่ฉันว่านะเลิกเรียนเนี้ยเราต้องฉลองไปเที่ยวทะเลกันปะ
หุยก็ดีเหมือนกันนะ ฉันเนี่ยได้ยินว่ามีร้านน้ำแข็งไสเปิดด้วย
เฮ้ย มีร้านน้ำแข็งใสเปิดใหม่ด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปแล้วล่ะ ฉันอยากกินน้ำแข็งใสมากๆเลย ถ้ามันมีอยู่จริง ฉันเนี่ยนะจะสั่งมากิน
ฉันก็จะกินด้วย เราไปเอารถกันเถอะ รถสีแดง
ถึงแล้วถึงแล้วบรรยากาศดีมากๆเลย งั้นเรามากินปิ้งย่างกันเถอะ
โอเค ฉันขอนั่งโต๊ะสองแล้วกันนะ
เฮ้ย เธอทำอะไรเนี่ย ให้ตายสิ โต๊ะพังหมดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะพิเศษก็ได้ นี่เลยโต๊ะพิเศษ
เออ แน่ใจนะว่าจะกินโต๊ะเนี้ยเนี่ย โอ้โห น้ำเต็มเท้าฉันหมดแล้วดูสิ
นี่อย่าบ่นเลยน่า ยังไงเธอก็ได้ซักถุงเท้าอยู่แล้ว อีกอย่างโต๊ะนี้ก็แข็งแรงด้วย
ใช่ใช่ เธออย่าเรื่องมากเลย ดูอาหารที่เรากินวันนี้สิ ถึงเท้าจะเปียกก็ไม่เป็นไรหรอก หืม อร่อยเป็นบ้า พวกเธอเรากินข้าวเสร็จแล้ว ไปซื้อน้ำแข็งใสกินกันดีกว่า ว่าแต่ร้านน้ำแข็งใสอยู่ไหนนะ
นี่ร้านน้ำแข็งใสมันมีจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
มีจริงๆสิ ก็ฉันน่ะเห็นเขารีวิวกันอยู่นะ
นั่นไงพวกเธอ ร้านสีชมพูนั้นหรือเปล่า เราลองเข้าไปดูกันดีกว่า
เออใช่ใช่ร้านนั้นแน่ๆเลย อืมฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย
มีจริงๆด้วยเหรอเนี่ย ว่าแต่อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ มันมีจริงๆด้วย เราต้องวิ่งไปสักหน่อย เจอแล้วล่ะ สวัสดีจ้า สาวน้อยสามคน รับอะไรดีจ้า ป้าขายน้ำแข็งใสเหรอคะเนี่ย น่ากินมากๆเลย พวกเธอเข้ามาดูนี่แล้ว
โห น้ำแข็งใสน่ากินมากๆเลย มีหลายสี หลายรส หลายรสชาติ มีกี่สีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกสี คอยดูนะ ฉันจะกินให้หมดทุกสีเลย
นี่เธอ กินแค่อันเดียวมันก็อิ่มแล้วมั้ย ดูสิ น้ำแข็งไสป้าน่ากินมากมาก
หืม อร่อยมากๆเลย ดูสิพวกเธอ
ใช่ อร่อยจริงๆด้วย ที่หลังเนี่ยพวกเธอเนี่ยพาฉันมาเที่ยวเล่นบ่อยๆนะ ฉันจะได้มากินร้านน้ำแข็งใสของป้า นี่พวกเธอ ฉันว่ามันก็ค่ำแล้วนะ ฉันว่าเรารีบกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวพ่อแม่น่ะจะว่าเอา โห ยิ่งมืดก็คนเยอะมากเลย
นั่นน่ะสิ รีบกลับบ้านกันเถอะ วันหลังเนี่ยนะ เดี๋ยวฉันจะพามาใหม่
เฮ้ย เบื่อการบ้านครูสมศรีมากๆเลย เราเนี่ยต้องกลับไปทำอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร วันนี้เรากินน้ำแข็งใสละ